สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่ แปดสิบห้า นะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ ทุกครั้งในคลิป ผมจะสอนทุกคนเอาตัวเองออกมาจากพนันออนไลน์ ด้วยวิธี ให้คนอื่นมาจัดการเรื่องเงิน ไม่อยากให้ทุกคนเก็บเงินเก็บทองไว้กับตัวเอง กำหนดใช้เงินวันต่อวันก็พอ ใครทำตามผม รอด ใครไม่ทำตามหมด แล้วก็จะต้องหมดในทุกครั้งนะครับ แล้ววันนี้ก่อนที่ผมจะไปทำธุระ มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งได้ไลน์มาคุยกับผม น้องอยากฆ่าตัวตาย อยากคิดสั้นเพราะน้องหมดจากพนันสล็อต เยอะมาก มันอาจจะไม่หมดหลักล้านแต่มันก็หมดทุกครั้ง มันเป็นปมในใจของตัวเองมานานมากทำไมต้องเล่น เล่นไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไร โดยน้องผู้หญิงคนนี้ชื่อน้องรจนาวงเล็บนามสมมุตินะครับ อายุสามสิบแปดปีทำงานอยู่แถวระยอง ทุกคนเห็นอายุไหม เนี่ย สามสิบแปดปีอ่ะผมเคยพูดเสมอว่ามันยังแรงอยู่ แล้วผมก็ถามน้องนะครับว่า น้องอ่ะติดตามผมมานานหรือยัง น้องก็บอกว่าหลายเดือนแล้ว คลิปของพี่หนูก็ฟังทุกวัน แต่ก็ไม่เคยทำได้ เวลามีเงินเข้ามาในบัญชีก็จะต้องกลับไปเล่นหรือหวนไปเล่นทุกครั้ง เพราะมีภาพจำกับมันเยอะ น้องเล่นพนันมาสามปีนะครับ คือเล่นตั้งแต่พศสองห้าหกสี่จนถึงปัจจุบันปัจจุบันก็ยังเลิกไม่ได้ ความเสียหายที่เคยเกิดจากการพนันน่ะ น้องผู้หญิงคนนี้ เคยมีเงินเก็บ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เยอะมาก เงินเดือนของน้องก็ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท แต่ด้วยความที่ว่าตัวเองเป็นคนขยันทำ โอ ที แล้วได้โบนัสในครั้งก่อนๆก็เลยเก็บไว้ เป็นคนที่ขี้เหนียวในเรื่องการกินนะครับ ขี้เหนียวในเรื่องการใช้จ่ายอย่างอื่น เวลาเพื่อนมายืมเงินเนี่ย คือไม่ให้หรอก เพราะกลัวโดนเพื่อนโกงนะครับ มันมีตัวอย่างมาเยอะมาก แต่ไม่ขี้เหนียวในการเล่นพนัน มีเงินเท่าไหร่ก็เติมเล่นนะครับ แน่นอนในครั้งก่อนน่ะน้องเล่นได้แน่นอน บวกมาวันละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท แล้วก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งสล็อตแตกได้มา หมื่นสี่พัน นี่แหละครับมันเป็นภาพจำ แล้วก็ถอนเข้ามาในบัญชีโอ้โห ดูยอดเงินในบัญชีตลอดเลยนะครับ โดยมีความคิดว่าเราหาเงินง่ายมากถ้าได้อย่างนี้ทุกเดือนเราก็คงจะรวยนะครับ มีความคิดเหมือนพวกเราทุกคนหรือเปล่า ไอตอนเล่นเสียน่ะ เคยเสียสูงสุดเนี่ย สี่หมื่น บาทภายในวันเดียวครับตอนนั้นเครียดมากมีความกระวนกระวาย พอเล่นไปนานๆยังไงมันก็ต้องหมดนะครับ เงินที่เคยมีถึง สามแสนห้าหมื่น ยังไม่พอนะครับก็ได้ เอามอเตอร์ไซค์ไปขาย ได้เงินมา สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็เอามาเล่นพนัน พอหมดแล้วก็ เดินหน้า กู้หนี้ยืมสินคนอื่นมาเล่นจนมีหนี้ณตอนนี้ สี่หมื่น บาท ตอนนั้นก็เครียด คืออยากคิดสั้นนี่แหละ เลิกพนันสูงสุดได้สิบห้าวัน ไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้วการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วชีวิตของน้องก็พลิกผันนะครับจากคนที่จน แล้วกลับมาเป็นคนที่รวยวงเล็บมีเงินอีกครั้งหนึ่ง บางคนก็บอกว่าเอพีออฟมันพลิกได้ยังไงสล็อตแตกหรือเปล่าไม่ใช่ครับ น้องถูกหวย สามตัวตรงงวดล่าสุดนะครับ ที่เลขท้ายเก้าหกสองอ่ะ หนึ่งร้อยบาทนะครับร้อยคูณร้อยน้องได้เงินมา หกหมื่น บาท เจ้ามือเขาจ่ายบาทละห้าร้อยแต่มีโต๊ดโต๊ดจ่ายบาทละร้อยอ่ะผมตีให้เต็มๆเลย หกหมื่น บาท โอ้โหน้องดีใจมากนะครับ คุณเห็นยอด หนี้ไหม สี่หมื่น บาทไม่ได้เอาไปใช้เขานะครับ เอาแค่ไปตัดดอกเฉยๆ ก็คือเดือนละ สี่พัน โอ้โห ทีนี้พอมีเงินแล้วทำยังไง บรรเลงนะครับ เล่นสล็อต โดยสล็อตที่น้องเล่นก็คือไอ้เกมแมวนี่แหละ ไอ้มีตัวคูณเยอะๆที่มัน ร่วงลงมาน่ะ และผมก็ถามว่าเราเล่นไปได้อย่างไร เงินตั้ง หกหมื่น บาทเนี่ย เล่นแค่ไม่กี่วันเองหมดน่ะ น้องบอกว่าพี่ออฟ หนูน่ะ เป็นคนชอบซื้อฟีเจอร์ โดยที่น้องจะซื้อประมาณสองร้อยยี่สิบห้าบาท วงเล็บน่าจะเบสละสามบาทนะครับ บางทีก็ได้มาเจ็ดร้อยบางทีก็ได้มาแปดร้อยบางทีก็ขาดทุน ในช่วงหลังๆนะครับ ได้ไม่เคยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยในการซื้อสองร้อยยี่สิบห้า ทีนี้ก็ขยับนะครับใจร้อนแล้ว ก็ไปซื้อที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่ก็ขาดทุนอยู่ดีนะครับ ไอ้ได้กำไรมาน่ะ มันก็ยังไม่ถึงทุนที่ตัวเองเสียไป โมโหมากนะครับ แล้วก็ซื้อไปเรื่อยๆ ทีนี้ผมถามว่าเราไม่สังเกตเหรอ ที่เราโดนมากินในแต่ละรอบเนี่ย นั่นหมายความว่ามันอาจจะล็อกกินเราแล้วก็ได้ น้องบอกว่าหนูก็รู้อยู่พี่อ๊อฟแต่หนูห้ามใจตัวเองไม่ได้ หนูอยากตามเงินที่ตัวเองเสียไปกลับมาคืนคือน้องเติมเล่นตั้งแต่วันได้เงินหวยมาเลยนะครับ เจ้ามือเขาก็เคลียร์เลย ผมก็ถามว่า อะไรมันจะใจร้อนขนาดนั้นเร็วขนาดนั้น เราไม่คิดถึงผลกระทบ ที่ผ่านมาเลยอ่ะ เงินที่เคยมีสามแสนห้าต้องมาหมด แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาอีกคลิปของพี่น้องก็ฟัง เวลาเรามีเงินในบัญชีเยอะๆเราจะมีความคิดอีกอย่างหนึ่งนะ ทำไมไม่หาคนมาจัดการเรื่องเงิน ทำไมถึงคิดด้วยตัวเอง น้องบอกว่า หนูก็คิดไม่ออกเหมือนกันตอนนั้นหนูคิดว่าจะเล่นแค่สี่ห้าพันก็พอแล้วที่เหลือก็เอาเงินไปใช้หนี้เขาแล้วก็เก็บไว้ใช้บางส่วน แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เล่นไปเล่นมาอย่างที่ผมบอกคือมันมัน ในตอนแรกของน้องเนี่ยน้องได้กำไรมาพันหนึ่งแล้วนะครับ น้องดีใจมากแต่น้องไม่ถอนนะครับน้องก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ ทีนี้แหละครับ บทที่มันจะแดก ซื้ออะไรก็ไม่ถูกครับทุกคน ตัวคูณแม่งร่วงลงมาเต็มที่เลยไอ้แมวอ่ะ คูณยันสามสิบสี่สิบ แต่แตกในเกมแค่สามบาท หรือ ศูนย์จุดเจ็ด อย่างเงี้ย คุณจะเอาอะไรอ่ะ หมุนฟรีสิบครั้ง แล้วมันไปแจกไปแตกในรอบที่แปดที่เก้าได้อะไรครับ ไม่ได้อะไรเลย ซื้อตั้งสามร้อยเจ็ดสิบห้า บางทีก็ได้แค่ห้าสิบบาทตามที่น้องบอกนะครับ แล้วก็หมด วันละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ผมก็ถามน้องว่าเราหยุดไม่ได้เลยเหรอ ไม่ไปกินข้าวไม่ไปพักผ่อนเลยเหรอ น้องบอกว่า พี่อ๊อฟก่อนเข้างานหนูก็ปั่น พอพักเที่ยงหนูก็ปั่น แล้วเพื่อนๆเขารู้ว่าหนูมีเงิน มีเงินในบัญชีเยอะและมีเงินใน user เยอะ เขาก็มาช่วยเชียร์ เฮ้ยแก แกปั่นเบทละห้าบาทสิบบาทดิเชื่อเขานะครับ ผมพูดย้ำเตือนเสมอเพื่อนๆให้เราระวังให้ดี ไอคนที่มันยุน่ะ ไม่รู้ว่าจุดประสงค์มันอยากให้เราหมดหรือให้เราได้ สมมติถ้าเราได้ มันให้เราเลี้ยงน้ำเราก็เลี้ยง เพราะเงินมันหาได้ง่าย เล่นทุกเวลา ขึ้นรถรับส่งก็ปั่นเห็นไหมเหมือนที่ผมเคยบอกมีใครหลายๆคนเนี่ยเคยใช้วิธีนี้ แต่ผลเป็นยังไงมันเสียเยอะมาก คุณก็ลองคิดดูเนี่ยถ้าขาดทุนตาละ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทสิบตาเป็นเงินเท่าไหร่ อ่ะคิดง่ายๆ โอ้โหโดนวันละหมื่นกว่า แล้วณปัจจุบันนี้นะครับ ไอ้เงินที่ได้จากการถูกหวย หกหมื่น บาทเหลืออยู่สามสิบเจ็ดบาทในบัญชี ข้าวจานหนึ่งยังไม่ได้เลย แล้วคุยกับผมก็สะอึกสะอื้น เหมือนจะร้องไห้แต่ก็ไปต่อได้ เล่าพฤติกรรมของตัวเองทั้งหมดให้ผมฟัง แล้วถามผมว่าพี่อ๊อฟหนูจะต้องทำยังไง หนูมีเงินในบัญชีไม่ได้เลยแล้วผมก็ถามน้องเขานะครับว่า ในโรงงานของเราน่ะมีใครไหม ที่พอจะจัดการพฤติกรรมของเราได้ หรือเราเอาเงินไปฝากกับเขาไว้ได้ น้องก็บอกว่าถ้าเอาจริงๆมันก็มี แต่ก็อย่างว่า หนูน่ะ เอาแต่ใจตัวเอง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ เวลาเงินเดือนออกมาใช้หนี้เขาหมดแล้ว ก็จะเหลือไว้ในบัญชีแล้วก็เล่น นี่คือคำตอบของน้องที่ผมได้รับครับแล้วผมก็พูดกับน้องว่า นับตั้งแต่นี้ต่อไป อีกประมาณเจ็ดปี จนถึงสี่สิบห้า เราก็จะสามารถเลิกพนันได้เห็นที่ผมพูดไหมอีกเจ็ดปี น้องบอกว่าขนาดนั้นเลยพี่อ๊อฟใช่ อายุเรา บวกพฤติกรรมของเราณตอนนี้เราเลิกไม่ได้เดี๋ยวโบนัสออกมาเราก็ต้องหมด เดี๋ยวเราก็ต้องได้ไลน์มาหาพี่ บอกว่าพี่ออฟหนูหมดอีกแล้วหนูหวนกลับไปเล่นพนันอีกแล้ว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า โบนัสจะออกแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้รอจังหวะ เดี๋ยวมันมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในบัญชียังไงก็ต้องเติมเล่นอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ คนเล่นพนันทุกคน ตอนที่หมดใหม่ๆนักปราชญ์ยังอายเลย คำพูดกับการกระทำมันจะไม่เหมือนกัน ผมเลิกแล้วพี่ออฟผมไม่เล่นแล้ว ผมสัญญากับพี่ผมสัญญากับครอบครัว พอทุกคนได้ยินคำสารภาพแล้ว ไม่เป็นไร เอาใหม่ สู้ต่อไป เขาก็ไว้ใจมาโดยตลอด แต่พอมีเงินเข้ามาในบัญชีหรือคุณได้เงินมาจากทางไหนก็แล้วแต่ การกระทำ บาทเดียว เพราะอะไรสภาพแวดล้อมหลายๆอย่างมันพาไป เห็นเขาเล่นกูก็อยากเล่นตาม ได้ยินเสียงเกมที่เพื่อนเล่นเฮ้ยเกมนี้กูเคยเล่นได้ กูเคยได้กำไรจากมัน เวลาว่างไม่รู้จะทำอะไร เข้าไปดูโทรศัพท์ พวกก็รีวิวในเฟซ เครียดไม่อยากใช้เงินในบัญชีอยากหาค่ากาแฟอยากหาเงินแต่งรถ เอานิดเอาหน่อยไหมวะแล้วก็เข้าไปดูแอปธนาคารของเราเฮ้ยมีมากกว่าศูนย์นี่หว่า ก็เลยได้เติมเข้าไปเล่น แล้วผมพูดผิดตรงไหนล่ะครับ ทำไมพวกเราทุกคนถึงไม่ทำตามครับ คลิปผมก็บอก คลิปผมก็สอน เอาเงินไปฝากไว้กับคนอื่นณตอนนี้เรายังป่วยอยู่ใจมันยังไม่ปกติ ใจมันยังเร็วตามเว็บพนัน แต่ความคิดกับการกระทำของเรา ยังมั่นใจในตัวเองเสมอ ข้าเก่ง ข้ามีโอกาสที่จะกลับมาชนะเว็บพนันได้ เขาเป็น เอ ไอ คุณเป็นคน ดูสิว่าใครจะแน่กว่าใคร มีเงินอยู่ในบัญชีหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ไม่ชอบ เห็นมันอยู่ยอดเท่านี้ ผมไม่ชอบ ผมอยากเห็นยอดมากกว่านี้ ทำยังไงครับก็ต้องลงทุนไงพี่อ๊อฟ การพนันรู้ไหมว่ามีได้มีเสียรู้ แต่ผมเชื่อมั่น ผมเป็นกูรูพี่ไม่ต้องกลัวหรอก ผมเคยได้เป็นแสนผมเคยได้เป็นล้าน แล้วไงครับ จุดสูงสุดของนักเล่นพนันเนี่ยคืออะไร ก็เหมือนนายออฟคนนี้ บ้านก็ขาย รถก็ขายทั้งสองคัน ธุรกิจก็ให้คนอื่นมาเซ้งต่อ แล้วคนที่เรารักก็จากไป คุณอยากเป็นเหมือนผู้ชายคนนี้หรือเปล่า ผมเจอมาหมดแล้ว ผมเล่นในบ่อนได้วันละล้าน แต่ทำไมวันหนึ่ง ผมต้องอยู่คนเดียว แล้วต้องมีหนี้มีสินเขา เพราะผมก็เคยสอนทุกคนในคลิปนะครับ การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้น มีแต่แย่ลงจมลงแล้วก็พินาศลง วันที่ผู้ชายคนนี้ได้เงินจากบ่อน เฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนๆเลี้ยงลูกน้อง เพราะมีความคิดว่าเงินมันหาง่าย กูแทงตาละแสนสองแสนกูก็ได้แล้ว เพราะกูมีเงินในบัญชี กูถอนเงินไปเล่นกับบ่อน หอบเงินสดออกมาจากบ่อน เจ้าของบ่อนก็มีความคิดว่ามึงได้กูไปไม่นาน เดี๋ยวสักวันหนึ่ง มึงก็จะต้องเอามาคืนกูร้อยเท่าพันเท่า แล้วมันก็จริงๆครับ วันที่ผมเสียผมก็ไม่เหลืออะไรเลย นั่นไม่ใช่เงินแค่หลักแสน หรือหลักล้านต้นๆ แต่เป็นเงินหลายล้านมากครับ ถ้าผมนั่งนับดูจริงๆ แล้วถ้าตัวคุณเป็นเหมือนผมในตอนนั้น คุณจะรู้สึกอย่างไร จากคนที่รวย จากคนที่มีเงิน ต้องกลับกลายมาเป็นยาจก คือคนจนนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นหนทางเลย แต่วันนี้ผมกลับขึ้นมาได้ ด้วยสติ ด้วยปัญญา แล้วก็การกระทำ จนค้นพบวิธีว่า เออ กูมีเงินไม่ได้นี่หว่า ให้คนอื่นมาจัดการเรื่องเงินให้ดีกว่า นั่นคือวิธีที่ถูกต้องแล้ว แล้วมันเป็นหนทางเดียว ที่จะทำให้พวกเราทุกคนอยู่รอด แล้วก็ทำให้ผมประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ ผมไม่โกหกทุกคนหรอก ผมพูดเรื่องจริง ไอ้สิ่งที่คุณผ่านมาทั้งหมดน่ะคุณทำตามใจตัวเอง คุณก็ลองเอาวิธีผมไปปรับใช้ดิ บางคนก็ด่าผมโอ้พี่ออฟผมทรมาน ผมไม่มีเงินผมอยากได้กางเกง ผมอยากได้อย่างอื่น ผมก็จำเป็นต้องเอาเงินของผมไปซื้อ ใช่ครับ คุณซื้อให้มันจริงเถอะ คุณอย่าโกหกตัวเองเลย คุณโกหกใจตัวเอง โดยที่แท้จริงอ่ะคุณอยากเล่น คุณก็หาข้ออ้างไปอย่างนั้นแหละ บางคนนะครับ อยากกินข้าวกระเพราไก่ไข่ดาว หรือกาแฟอเมซอนแบบแพงๆเลย มีเงิน ห้าพัน ไม่ยอมไปซื้อกิน แต่ก็โอนไปเล่นกับเว็บพนันก่อนเพื่อจะหาสิ่งเหล่านี้ มาบำเรอใจ สุดท้ายหมดตูดแล้วก็อดแดก คิดง่ายๆเลย สิ่งที่ผมพูดมามันถูกหรือเปล่า ถ้าผมพูดถูก คุณก็ต้องเลิก ถ้าผมพูดผิด คุณก็เล่นต่อ เล่นไปแล้วได้อะไร ถามใจตัวเองดู มันถึงที่สุดหรือยัง ถ้าอยากเป็นเหมือนผม คุณก็ต้อง นำวิธีของผมไปปรับใช้ แต่ถ้าอยากเจ็บ อยากหมดเหมือนครั้งก่อน คุณก็ทำตามใจตัวเอง มันก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ เราโตกันแล้ว บอกกล่าวกันได้ ถ้าคุยย้ำไปย้ำมาเตือนกันบ่อยๆนั่นคือคุณหัวนะครับคิดง่ายๆสั้นๆแล้วได้ใจความ สุดท้ายนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องผู้หญิงคนนี้นะครับสู้ต่อไป ฟังวิธีที่พี่บอกนะ เรารอเงินโบนัส ถ้าไม่หาคนอื่นมาจัดการเรื่องเงินโบนัสของเรา หมด ไม่เหลือ แล้วความเครียดต่างๆมันก็จะเข้ามาอยู่ในหัว แล้วถ้ามันหนักสุดถึงขั้นฆ่าตัวตายนะครับเพราะว่าผู้หญิงอายุสามสิบแปดปี ประมาณนี้แหละที่มีความคิดอยากฆ่าตัวตาย เป็นอย่างมากนะครับ ตามที่โรงพยาบาลแล้วก็อาจารย์แจ้งเข้ามาในไลน์ของผม ผมว่าน้องทำได้นะครับอยู่ที่ว่าจะทำตามผมหรือเปล่าแล้วก็ใครหลายๆคนดูเอาไว้ ถ้าคุณหมดเหมือนกับน้องหวนบ่อย ก็เอาคำสอนแล้วก็ทำตามคลิปของผมนะครับ ถ้าคุณทำได้ คุณเลิกพนันได้ แล้วก็มีเงินมีทอง แต่ถ้าคุณยังลังเล ยังเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็จะไลน์มาหาผมแบบจุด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  ไม่ต้องพูดนะครับ ผมว่าทุกคนรู้แล้วอาการหวนมันเป็นยังไง โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ